จังหวะนี้100 บาท Y 2ตัวไม่480 บาท Y 2ตัวที่คูณ6ไม่210 บาทคุณผู้ชม คูณ10มาอีก900 บาทนะครับคุณผู้ชมโคตรสวย900 บาทแบบนี้แจ่มๆเลยครับคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์2ของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดนิยมเกมนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมนะครับก็ดูสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับโอกาสที่เราจะชนะนะครับอยู่ที่ 93% นะคุณผู้ชมถือว่าน่าเล่นน่าลงทุนมากๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงอยากจะรับสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับสามารถแอดมาเป็นครอบครัว Boy and the Gang ด้วยกันได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วเรามาดูเกมกันดีกว่านะครับวันนี้ทุนอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ อ่ะมาเลยคุณผู้ชม ปั่นไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้30 บาท Y 1ตัว มาอีก360 บาทสวยๆคุณผู้ชม Y 3ตัวที่คูณ3มีอีก225 บาทนะครับมาอีก237 บาทสวยๆคุณผู้ชมคูณ5ไหลไหมมาอีก750 บาทสวยๆ Y 2ตัวคุณผู้ชมมาอีก125 บาทนะครับโอเค แจ่มจัดคุณผู้ชม big win ไปแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โห เท่าไหร่คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ big win ไป 1,700 กับอีก27 บาทนะครับถือว่าสวยอยู่นะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคุณผู้ชม วันนี้นะครับ 93% นะครับโอเค15 บาทคุณผู้ชม Y 2ตัวโอ้โหแต่ไม่ไหลนะครับช่วงนี้นะครับก็มีน้ำท่วมนะครับมีฝนตกนะครับหลายพื้นที่นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโอเคจังหวะนี้15 บาท Y 2ตัวคุณผู้ชมมาอีก15 บาทเหมือนกันนะครับโอ้โหเบามากคูณ3โอ้โหคูณ3ไม่ไหลนะครับปิดไปที่30 บาทถ้วนๆจังหวะนี้12 บาท50 ตังค์คุณผู้ชม โอ้โหอะไรครับเนี่ยมาเบามากคุณผู้ชมเข้าดีอยู่ครับแต่ว่ายังไม่มีไม้ใหญ่ๆเข้ามาเลยนะครับจังหวะนี้40 บาท คูณ3โอ้โหปิดไปที่90 บาทนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ ยังไง โอ้โห ตอนนี้เราก็กำไรมาประมาณ 1,000 บาทนะครับคุณผู้ชม ยังครับยังจังหวะนี้10 บาทนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ยเข้าแบบเบามากๆคุณผู้ชม จังหวะนี้7 บาท 50 ตังค์นะครับมาอีก90 บาทคุณผู้ชม Y 1ตัวที่คูณ3มาอีก457 บาทสวยๆ Y 2ตัวมาอีก 1,000 กับอีก75 บาทคุณผู้ชมได้อยู่ big win ไปแล้วนะครับโอ้โหสวยๆครับคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเท่าไหร่ 1,600 กับอีก 30 บาทนะคุณผู้ชม สวยๆครับสวยๆกำไรมาเป็น 2,000 บาทแล้วถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับ 93% ในวันนี้นะครับคุณผู้ชม12 บาท 50 ตังค์ครับเบาๆไป จังหวะนี้เราได้ลุ้น free game นะคุณผู้ชม free game free game โอ้โหน่าเสียดายมากครับ ไม่เข้านะครับจังหวะนี้ 40 บาทคุณผู้ชมคูณ2 6คูณ2ก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ อะไรของเขาครับเนี่ย จังหวะนี้ได้ลุ้นเข้า free game ไปแล้วคุณผู้ชมมี1ช่องให้เราได้ลุ้นโอ้โห ไม่เข้านะครับแต่ว่าเราได้มาปลอบใจ15 บาทนะครับ ไปลุยกันต่อดีกว่าคุณผู้ชม ยังไงเอ่ย เงียบๆครับตอนนี้เรามี3ช่องคุณผู้ชมลุ้น free game scatter มาแล้ว2ตัวขาดอีกแค่1ตัวเท่านั้นนะครับยังไง โอ้โห ยังไม่เข้าคุณผู้ชมเหลือช่องสุดท้ายครับโอกาสสุดท้ายและท้ายสุดของเราแล้วมาไหมโอเคสวยๆคุณผู้ชมได้อยู่ครับได้เข้า free game ไปที่เรียบร้อยนะครับ10 free spin วอนของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม โอเคครั้งแรกไปแล้วนะครับ ไปเหลือ8ครั้งแล้วคุณผู้ชมเหลือ7ครั้งแล้วยังเงียบอยู่จังหวะนี้100 บาท Y 2ตัวมาอีก240 บาท Y 1ตัวที่คูณ6มาอีก240 บาทคุณผู้ชม Y 3ตัวมาไหมโอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับ Y 3ตัวแต่ไม่เข้าคุณผู้ชม ไปลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้100 บาท Y 2ตัวมาอีก480 บาท Y 2ตัวที่คูณ6มาอีก210 บาทคุณผู้ชมคูณ10มาอีก900 บาทนะครับคุณผู้ชมโคตรสวย900 บาทแบบนี้แจ่มๆเลยครับคุณผู้ชมเอาอยู่ big win ไปนะครับจังหวะนี้ เท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่เอ่ย big win ไปที่ 1,600 กับอีก90 บาทนะครับคุณผู้ชมถือว่าแจ่มจลัดอยู่ได้อยู่ครับเหลือโอกาสอีก4ครั้งนะครับยังไง จังหวะนี้70 บาท Y 4ตัวคุณผู้ชมมาอีก900 บาทสวยๆนะครับคูณ6มาอีก90 บาทนะครับคูณ10ไหลไหม โอ้โหคูณ10ไม่ไหลคุณผู้ชม big win อีกแล้วนะครับ big win ไปเท่าไหร่เอ่ย big win ไป 1,000 กับอีก60 บาทนะครับถือว่าสวยอยู่คุณผู้ชม แจมอยู่แจมอยู่นะครับ เราเหลือโอกาสอีก3ครั้งเท่านั้นนะคุณผู้ชม2ครั้งแล้วครับเหลือ1ครั้งแล้วครั้งสุดท้ายมาไหม100 บาทจังหวะนี้คูณ4คูณ4ต้องมาแล้วคูณ4มา60 บาทนะครับ คูณ6โอ้โหคูณ6ไม่ไหลคุณผู้ชมเปลี่ยนที่160 บาท last free spin ของเราว่าไง last free spin โอ้โหดีน่าเสียดายมากๆนะคุณผู้ชม total win ไปเท่าไหร่ครับ total win ไป 3,400 กับอีก 90 บาทนะคุณผู้ชมถือว่าได้อยู่ครับ สวยมากๆนะครับคุณผู้ชมถือว่าแจ่มมากเพราะว่าตอนนี้เราได้กำไรมาประมาณ 5,000 นิดๆนะครับสำหรับ 93% ในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอยในแก๊งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ